แถวนี้บรรยากาศในป่านะครับ
กี่ทีนะครับคุณ
สวัสดีครับพบกับหมอหมีอีกครั้งนะครับทางช่อง YouTube หมอหมีหนีเที่ยวนะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชมนิทรรศการสวยๆงามๆนะครับนิทรรศการดอกไม้นะครับ คือนิทรรศการรักดอกนะครับ จัดขึ้นที่ กรุงเทพมหานครนะครับ มาดูครับ
ต้องใช้เวลารอประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะหรืออาจจะเร็วกว่านั้นแล้วก็จะมีประกาศเสียงตามสายลูกค้าเข้า walk in ได้
จากผ่านจุดจำหน่ายตั๋วนะครับเราก็จะเข้าสู่ประตู เข้างานรักดอกนะครับ เข้าประตูงานรักดอกครับ ในสวนป่ายูคานะครับ แต่ละที่ก็จะเป็นจุดนะครับจุดคิวถ่ายรูปต่างๆนะครับ นางแบบเราก็เริ่มเดินไปที่จุดที่17นะครับจุดที่17ก็เป็นจุดที่13นะครับจุดที่13ลงเลย ลงเรือเลย
ตาหน้าไข่ไก่ไก่หน่อยที่
นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ใบไม้สี ส้มสีต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับ เต็นท์กลางน้ำ เดี๋ยวรอนางแบบเตรียมพร้อมแป๊บหนึ่ง อีกจุดหนึ่งของ นิทรรศการรักดอกนะครับ จุดที่นางแบบจะถ่ายครับ นี่ก็เป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะครับ